สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอั้มท่าตะโกนะครับ ก็จะมาพูดถึงนะครับ มาอธิบายนะครับ ในความเห็นส่วนตัวนะครับ ของตัวเองนะครับ เกี่ยวกับ พิมพ์ทรงนะครับ แล้วก็ที่มีดราม่าเรื่องน้ำหนัก นะครับ ผมก็จะพูด นะครับ เป็นกลางๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ พิมพ์ทรงขององค์พระเนี่ยนะครับ ก็ จะเป็นพิมพ์ทรงที่สมส่วนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในที่เนี้ยคำว่าสมส่วนเนี่ยนะครับ เราต้องเห็นตัวจริงก่อน นะครับ อย่างน้อยเราต้องเห็นตัวจริงให้ได้สักครั้งหนึ่งว่า นะครับ ตัวจริงแท้ๆเนี่ยมันน้ำมัน น้ำหนักประมาณเท่าไหร่ รูปร่างประมาณไหน ความสมส่วนเนี่ย ประมาณไหนนะครับ ลองสังเกตนะครับ ก็แต่ละองค์เนี่ยก็จะ ไม่ได้เท่ากันเป๊ะนะครับ แต่ว่า แยกด้วยตาเปล่าเนี่ยมองไม่ออกเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น อ๋อ มันเป็นพระบล็อกเดียวกัน พิมพ์เดียวกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมีการถอดหุ่นเทียนเนี่ย มันก็ต้องถอดกันมา ต่อๆกันนะครับ แต่ พิมพ์ทรงเนี่ยมันจะไม่เหมือน มันจะไม่ได้ต่างกันเยอะนะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะครับ อย่าง อย่างเช่นนะครับ เอ่อ องค์นี้ใหญ่กว่ากันนิดนึง อันนี้ใหญ่กว่ากันนิดนึงเนี่ยเป็นเรื่องปกติ อย่าลืมนะครับ ก่อนหน้านี้เราต้องจำ นะครับ ความสมส่วนขององค์พระให้ได้ก่อนนะครับ ว่า นะครับ คอประมาณนี้ หัวจะประมาณไหน หน้าตักจะประมาณไหน ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีของจริงดู นะครับ ต้องมีของที่คิดว่าแท้จริงๆนะ ดูนะครับ เรา เราเบื้องต้นนะครับ เราต้องจบ นะครับ เราต้องจบ ตั้งแต่ที่เรามองแล้วเราซื้อเองก่อนเลยนะครับ นะครับ หลายๆท่านเลยต้องนะครับ ศึกษา นะครับ สิ่งต่างๆ หาที่พึ่งนะครับ ว่าพระแท้เป็นยังไง นะครับ ขวนขวายหาพระแท้นะครับ อ่า เป็นเรื่องปกติครับ เป็นเรื่องปกติครับ แล้วก็ไอ้เรื่องการเล่นพระเนี่ยจะมีการเห็นต่างเนี่ยนะครับ พี่ เป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับ เป็นเรื่องปกติ แต่ว่าอย่าทะเลาะกันนะครับ อ่า อย่า อย่าทะเลาะกัน ควรจะไปในทิศทางที่ดีนะครับ พี่ดูครับ อย่างพระองค์นี้ องค์นี้กับองค์นี้นะครับ ก็ไซส์ต่างกัน นะครับ เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย นะครับ อยู่ในกล้องตัวนี้ โอ้ย พระทำไมถึงดำขนาดนี้ นะครับ ดูนะครับ แต่ถ้าส่องแล้วไม่ ไม่ดำขนาดนั้นนะ เดี๋ยวผมจะส่องให้ชมก่อน นะครับ อืม นะครับ นี่นะครับ จะมีความแดงนะครับ อ่า ก็พิมพ์ทรงนะครับ อ่า มาดูพิมพ์ พิมพ์ บี กันบ้างนะครับ พิมพ์ทรงนะครับ นี่ ก็จะ เห็นไหมครับ ก็จะมีความแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราต้องจำขนาดเนี่ยของหัวไหล่ นะครับ พิมพ์ทรงต่างๆเนี่ยให้มองวุบแวบแรกให้จำทรงได้เลย ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องใช้ประสบการณ์จริงๆครับ หรือว่าเราดูบ่อยๆว่าทรงมันเป็นลักษณะไหนนะครับ แต่ว่า โดยตามหลักการทั่วไปนะครับได้ศึกษาจากอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็จากประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยนะครับพระเนี่ยถ้าเกิดมีการถอดพิมพ์เนี่ยนะครับผมได้ศึกษากับหลวงหล่อเลยนะถ้ามีการถอดพิมพ์ออกมาเนี่ยนะครับมันจะเล็กลงนะครับเลยมีการดราม่าเรื่องขนาดนะครับส่วนตัวผมแล้วนะครับผมก็จะเล่น อืมเล่นให้มัน คุ้นตาเบื้องต้นไว้ก่อน นะครับนี่นะครับเบื้องต้นให้มันไซส์ให้มัน นะครับมองแล้วสบายตานะครับเราจะไม่พูดถึงคราบจะไม่พูดถึงผิวนะครับวันนี้จะพูดถึงพิมพ์ทรงแล้วก็เรื่องน้ำหนัก นะครับพี่ๆอ่า ทางนี้ทางนั้นก็อย่างที่บอกว่าพระชุดนี้เป็นพระที่ที่ละเอียดอ่อนนะครับไม่มีใครจะ มาตอบว่าเก๊เป็นยังไงแท้เป็นยังไงนะครับมัน มันยุ่งมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนจริงๆครับส่วนขนาดผมเนี่ย ที่ผมทำทุกวันเนี่ย ผมทำแค่ว่าพระแท้เป็นยังไงนะครับคนยัง ยังดราม่ากันไปต่างต่างๆนานา บางคนนะครับก็บอกว่าเราจะทำให้เห็นขายแต่พระตัวเองนะครับผมเลยบอกว่าผมยังไม่ได้ขาย นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือ บางคนก็ถามว่าพระเขาเล่นกันแค่แบบนี้หรออะไรนะครับแต่ผมพูดตรงๆสิ่งที่ผมทำทุกอย่าง นะครับคือเอาอย่างนี้นะไม่ต้องว่าเก๊ว่าแท้แต่ถ้ามีแบบที่ผมบอกเนี่ย นะครับ พี่เอามาขายผมแต่อีกหนึ่งอย่างก็คือ สิถ้าผมไม่ซื้อแสดงว่าไม่ใช่แบบที่ผมต้องการแสดงว่าไม่ใช่แบบที่ผมพูดนะครับไม่ต้องถามอย่างอื่นเลยอันนี้จบนะฮะเพราะว่าพี่จะให้ผมพูดหรอว่าพระพระพระพี่เก๊ครับผมไม่ซื้ออย่างนี้หรอครับมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับต้องมีมารยาทนะครับการเล่นพระเนี่ยผมนี่ไม่เคยสวดพระใครเก๊เลยจริงๆแต่ส่วนมากแล้วจะเดือดร้อนกันเองนะครับแต่ถ้าขายพระที่มันชัดเจนเนี่ยพี่จบสุด จบจริงๆนะฮะไม่ต้องไปทะเลาะกันอ่าพิมพ์ทรงเนี่ยนะครับมันจะมีพระที่ใหญ่บึกเนี่ยมีนะครับพระองค์ที่ขนาดใหญ่บึกนะผมผมผมให้ชมเนี่ยพี่ดูเนี่ย องค์ทางขวานี่ใหญ่บึกพี่ดูหน้าตา ใหญ่บึกเลยเห็นไหม ใหญ่บึกเลยนะครับใหญ่บึกเลย นะฮะ บางคนนะพี่นะ พระ พระ นะครับมีการว่ากันไปต่างๆนานา นะครับ เป็นเรื่องปกติจริงๆนะครับเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไรนะสัจธรรมหรือเขาเรียกอะไรนานาจิตตังนะครับแต่อย่างผมเนี่ยผมจะทำให้ เอฟ ซี ผมได้ศึกษาตาม นะครับใครก็ที่อยากดูแนวทางแบบนี้ก็มาดูแบบอ้ำนะครับใครมีแนวทางแบบไหนก็ไปศึกษาแบบนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นการที่เราเชื่อแบบไหนสักทางหนึ่งเวลาเราจะขายเราต้องขายกับทางนั้น หรือถ้าเชื่อแบบนี้จะขายมาขายทางนี้อ่าจะซื้อมาซื้อทางนี้มันเป็นแบบนี้ครับ อ่านะครับ แล้วก็อีกอย่างที่ผมพูดถึงเรื่องพิมพ์ทรงที่มันได้มาตรฐานเนี่ย นะครับเราไม่ได้ไปด้อยค่าพระพิมพ์ไหนๆเลยนะพี่นะแต่เพียงแต่พระที่ อ้ำเห็นเนี่ยมันมีพิมพ์แบบนี้จริงๆนะครับแล้วก็การที่เราเล่นพิมพ์ที่มันมาตรฐานนะครับอ่า พิมพ์ที่มันมาตรฐานพิมพ์ A พิมพ์ B พิมพ์ C เนี่ย นะครับมันก็เป็นเรื่องดีนะครับต่อ นะครับพี่ๆทุกท่านด้วยแต่ถ้าเรา นะครับอยากจะเล่นพระที่ เอ่อพิมพ์ที่มันผิดแปลกนั้นก็อาจจะเล่นได้แต่ว่าราคามันก็จะถูกแต่ถ้าถามว่าส่วนตัวอ้ำเล่นไหม อ้ำก็ยังไม่ได้เล่นพี่เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผมชอบพระที่สวยๆนะครับชอบพระที่สวยๆชอบพระที่คุ้นตานะครับดูง่ายจบ นะครับดูง่ายจบนะครับแต่ส่วนพระล้างนะครับพระล้างก็เราก็ต้องจบหนึ่งเลยพิมพ์ทรงสองผิวพรรณเนื้อหาแล้วก็รอยตะไบนะครับวันนี้จะมาที่พิมพ์ทรงก่อนเนาะอ่ะ ส่วนตัวผมแล้วนะครับจากที่ผมได้สัมผัสเรื่องน้ำหนักเนี่ยนะครับน้ำหนักย้ำก่อนนะครับว่าไม่สามารถชี้พระเก๊แท้ได้ นะครับไม่สามารถชี้ เรื่องว่าพระอันนี้เก๊พระอันนี้แท้ได้นะครับบอกพี่ๆอย่างนี้นะครับเรียนพี่ๆอย่างนี้ว่าไม่สามารถ ชี้เก๊แท้ได้นะครับ พระเนี่ย จะชี้เก๊แท้ได้เนี่ยส่วนตัวผมเนี่ย ต้องมองที่พิมพ์พระ ผิวพรรณพระเป็นผิวเดิมไหมหรือว่าผิวทำหรือว่าผิว คลุกดินใหม่หรือว่าผิวล้างเราพิเราประเมินแบบนี้นะครับแล้วก็ตะไบตะไบใช่ไหมเราต้องประประเมินทั้งสามทางเราจะประเมินอย่างเดียวไม่ได้ส่วนเรื่องน้ำหนักเนี่ยส่วนมากแล้วอย่างพระหลวงพ่อเงินเขาก็ชั่งกันนะครับมันจะมีบล็อกอยู่ว่าบล็อกน้ำหนักประมาณนี้อันนี้ประมาณนี้อะไรอย่างนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับน้ำหนักไม่ใช่ตัวชี้นะครับพระน้ำหนักเบาก็มีแต่พระน้ำหนักเบาจะไม่ได้มีเยอะนะครับแต่ไม่ใช่ว่าพระทำไมคนนี้มีแต่พระน้ำหนักเบาหมดเลยมันก็ผิดแปลกแล้ว นะครับทำไมคนนี้มีแต่พระน้ำหนัก เกินหมดเลยมันก็ผิดแปลกแล้วเพราะฉะนั้นเราก็เล่นให้มันอยู่กลางๆนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมจะ ชั่งฐานเตี้ยก่อนนะครับฐานเตี้ยไม่ค่อยมีปัญหานะครับจะหนักอยู่ประมาณสิบสามนะครับอันนี้ สิบสามจุดสองห้า เนาะ อันนี้ก็จะอยู่ประมาณ สิบสามจุดสองห้า ฐานเตี้ยก็จะประมาณนี้นะครับฐานฐานเตี้ยก็จะ ประมาณสิบสามถ้าใหญ่ๆก็สิบสี่ นะครับเรามาดูฐานกลางกันบ้างนะครับฐานกลาง นะครับพี่บี้ตัดสินใจเองนะครับ อันนี้ก็ สิบหกจุดสอง ฐานกลางเนี่ยส่วนมากจะหนักมากไม่รู้เป็นไรนะฮะ อันนี้ สิบหกจุดสองสี่ นะครับ อ่า สิบหกจุดสองสี่ สิบห้าจุดเก้า นะครับ เนี่ยมันเป็นเพราะผมเลือกพระใหญ่หรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ส่วนมากแล้วผมจะเจอแบบนี้ สิบห้าจุดเก้า ส่วนมากแล้วผมจะเจอพระที่ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ สิบห้าจุดเจ็ด สิบห้าจุดเก้า นะครับ ในกล้องเห็นชัดหรือเปล่าครับ สิบห้าจุดเก้า นะครับ นะครับ สิบหกจุดสาม โอ้โห องค์นี้ใหญ่เว้ย องค์นี้ใหญ่ หนา นะฮะ การตะไบบางทีตะไบไม่หมดบ้างอะไรก็หนักนะครับ สิบห้าจุดหก นะครับ ส่วนมากจะไม่หลุด สิบห้า นะ ส่วนมากแล้วนะครับ สิบห้าจุดสาม นะครับ <coughs> นะครับ ส่วนตัวของผมเนี่ยจะไม่หลุด สิบห้า สิบหก โอ้โห อันนี้ สิบหกจุดสี่ ไม่หนักจังเลยอะนะ อันนี้ สิบหก นะครับ ส่วนมากแล้วพิมพ์ A เอย พิมพ์ B เนี่ยจะใหญ่กว่า น้ำหนักจะเยอะกว่าพิมพ์ A ไม่รู้เป็นไรนะครับ ผมเคยพูดคำนี้บ่อย นะครับ ว่า <coughs> พิมพ์ B เนี่ยจะใหญ่กว่าพิมพ์ A นะครับ เดี๋ยวเรามาดูพิมพ์ A พิมพ์ A ผมก็จะมีทุกโซนผิวเลยนะ ทุกโซนผิวเลยนะครับ เรามาชมกันนะ อ่า อ่า สิบห้าจุดหก นะครับ สิบสี่ เนี่ยผมเจอน้อยมากนะ นี่อันนี้เจอเลย สิบสี่จุดแปด นะครับ ก็คือ สิบสี่ ปลายแล้วเนาะ สิบห้าจุดหก นะครับ อันนี้เกือบ สิบหก แน่ๆ สิบห้าจุดหก เห็นไหม ใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับ สิบสี่จุดแปด นะครับ เนี่ย สิบสี่ ก็มีนะ สิบสี่จุดแปด ก็เป็น สิบสี่ แต่ปลายๆแล้วนะครับ สิบห้าจุดหก นะครับ สิบห้าจุดสาม นะครับ อันนี้เป็น สิบห้าจุดสาม สิบห้าจุดสาม นะครับ สิบสี่จุดเจ็ด นะครับ ปลายๆเนาะ นี่ สี่ ผิวเดิมนะครับ ดูง่าย อันนี้ดูง่าย สิบห้าจุดสาม นะครับ สิบห้าจุดสาม นะครับ สิบห้าจุดสี่ นะครับ สิบห้าจุดสี่ นะครับ เอาแค่แถวนี้พอเนาะ สิบห้าจุดห้า นะครับ สิบห้าจุดห้า นะครับ สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ อ่า สิบห้าจุดเจ็ด นะครับ คืออย่างนี้ครับพี่ๆ <coughs> สรุปคือเบื้องต้นเนาะ ก็อันนี้ก็ได้ประมาณ สิบสาม นะครับ สิบสาม อ่า สิบสาม ม บวกลบไม่เกินสองกรัมสามกรัมแล้วกันนะครับสองกรัมเนาะ อันนี้ก็นะครับสิบหก สิบห้าปลายเลยนะครับสิบหก สิบห้าปลายเลยอันนี้ก็จะอยู่นะครับสิบสี่ปลายนะครับจนถึงสิบหกนะครับหรือสิบหกกว่าๆได้นะครับแล้วแต่สมมุติถ้าอย่างอันเนี้ย อันเนี้ยจริงๆแล้วน้ำหนักเนี่ยต้องอยู่ประมาณสิบ อ่า สิบห้าจุดห้านะแต่ว่าอันเนี้ยมันตัดช่อไม่เต็ม ตัดช่อไม่หมด พระองค์นี้เลยดูหนักนะครับเลยไป สิบห้าจุดเจ็ด นะครับพี่เห็นรอยประกบไหมนะครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ <coughs> ขาดไม่ได้เลยนะครับเรื่องพิมพ์ทรงนะ พิมพ์ทรงเนี่ยพี่ๆนะครับจดจำให้แม่นนะครับเราเล่นพิมพ์ไหนเราเคยเห็นพิมพ์ไหน นะครับเราก็จดจำให้แม่นนะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมจะเจอที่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 อ้ำเจอนะผมจะเจอพิมพ์ A นะครับพิมพ์ B พิมพ์ B ก็จะมีกระเดือก นะครับแล้วก็ พิมพ์ C ก็เป็นพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับพิมพ์พิมพ์ฐานเตี้ย ส่วนมากแล้ว ขนาดเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันนะครับขนาดเนี่ยจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับและที่สำคัญ นะครับพระชุดนี้จะ หน้า หน้าตาค่อนข้าง เห็นเป็นรูปทรงที่ดีนะครับเห็นไหมเห็นเป็นรูปทรงที่ดีนะครับ อ่าย้ำนะครับเราจะดูส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้ จะดูพิมพ์อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องจำขนาดด้วย อ่าขนาด นะครับ ดูพิมพ์นะครับพอดูพิมพ์เสร็จนะครับแล้วก็ ดูผิวพรรณนะครับผิวพรรณผิวเดิมไหม เอ่อพอสมมติผิวผิวไม่เดิมเนื้อใช่ไหม อ่าพิมพ์ทรงได้และไปดูตะไบถ้าตะไบใช่ผิวไม่เดิมก็อาจจะเป็นพระ ที่ แท้แต่ทำผิวนะครับแต่ถ้าเราดูเฮ้ยพิมพ์ทรงได้ ผิว ผิวได้ ดูตะไบดิใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สมมุติถ้าถ้ามันจบที่พิมพ์ จบที่พิมพ์จุดแรกเนี่ย มันแทบจบแล้วนะพอเราดูพิมพ์แม่นปุ๊บพิมพ์ชุดแรกเนี่ย พอดูพิมพ์ปุ๊บ มันแทบจบแล้วนะครับต่อไปไปดูผิวเฮ้ยผิวแท้ไหมเฮ้ยผิวทำไหม โลหะเป็นยังไง ผิวพรรณเก่าไหมแห้งไหมมีดินให้ดูไหม อ่าอะไรประมาณนี้ ต่อไปก็นะครับเราก็จะมา ดู ร่องรอยตะไบก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมถึงย้ำเสมอว่าการที่เราบอกอะไรบางอย่างเราไม่ได้ จมปากว่ามันจะต้องดูอย่างเดียวนะครับอันนี้สิ่งที่ผมพูดไปเนี่ยบางคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่าเฮ้ยมันยังไงใช่ครับการที่เราไม่เข้าใจอะไรบางอย่าง มันก็จะเกิดแบบนี้แหละครับก็จะมีการดราม่า ไปโพสต์นู่นโพสต์นี่เพื่อ เข้าข้างตัวเองนะครับหาพรรคพวกแต่พี่ลองลองนึกดูนะครับพรรคพวกที่เขามาคอมเมนต์น่ะมันคือพวกไหนนะครับสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยคือคืออะไรครับ คือเราตัดสินใจเองวิเคราะห์เองแบบตรงไปตรงมานะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมพร้อมอ่ารับฟังนะครับแล้วก็ดูนะครับ หลักความจริงเป็นหลักนะครับผมแต่ว่าพระเนี่ย พระแท้นะครับตอนนี้ที่ผมเห็นยังพอมีโลดแล่นนะครับอ่าแต่ พระเดิมไหมนะครับพระแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมพี่ๆต้องศึกษากันเองนะครับยังไม่ต้องทักมาซื้อผมผมไม่ขายตอนนี้นะครับผมจะลดข้อกระหาคำว่า ทำคลิปไปเพื่อจะขายนะครับอ่าจริงๆผมไม่ได้ขายมานานมากแล้ว นะครับ พอมาช่วงหลังลูกค้าบอกคุณอ้ำขายบ้างผมก็เลยขาย นะฮะ <coughs> นะครับพระแท้ นะครับพระแท้มันรอเวลาครับแต่ถ้า เอ่อเกิดการที่แยกเก๊แท้ไม่ได้นะครับอันไหนก็แท้ไปหมดอันไหนก็แท้ไปหมด สุดท้ายแล้วพี่จะรู้ว่า พระกุพนมรอกเนี่ย จะเป็นพระที่มีทุกบ้าน พี่นึกออกไหมครับเป็นพระโหลเป็นพระที่มีทุกบ้านอันไหนก็แท้อันไหนก็แท้ แต่ทำไมคนที่เขาดูเป็นนะครับเขาถึง ไม่เล่นนะครับแล้วมีบางคนนะครับผมเคยเห็น โพสต์โพสต์ลักษณะแบบนี้ผมผมจะบอกว่ามันไม่ดีเลยพี่ชายโพสต์ว่า นะเป็นการปั่นราคาการซื้อขายเฉพาะตนเอง เอ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เราลองทำไมไม่ย้อนกลับไปดูว่าพระ ของตัวเองกับพระที่เขาขายแพงนั้นมันเป็นลักษณะแบบไหน มองอย่างจริงจังนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไร นะครับบางทีเครดิตเขาดีหรือเปล่าบางทีพระเขา สวยพระเขาแท้หรือเปล่าพระเรา แท้หรือเปล่าทำไมไม่ย้อนกลับมาดูตรงนี้ผมถึงบอกพี่ๆว่า นะครับเราเปิดใจให้กว้างๆนะครับที่บางครั้งเราไม่ได้รู้จักอะไรกันเลยบางคนนะครับ อย่าไปทะเลาะกันเชื่อผมครับเพราะว่าสิ่งที่ทำแต่ละคนเนี่ยหวังดีทั้งนั้นเลยนะครับอยากจะขายของได้ด้วยนะครับอยากจะให้ผู้คนรู้แต่บางคนเนี่ยอาจจะ เอ่อเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับเลยเกิดสิ่งผิดที่อธิบายออกไปหรือ ทั้งนู้นทั้งนี้ นะครับมันก็แล้วแต่คนว่าความคิดเขายังไงแต่ส่วนตัวผมเนี่ย ผมบอกเสมอว่าถ้าสิ่งที่ผมทำผิด นะครับสามารถมาบอกชี้แนะผมได้เลยนะครับอ่าถ้าสิ่งที่ผมทำผิดแนะนำชี้แนะผมได้ นะครับผมพร้อมรับฟังนะครับแล้วก็พร้อมคุยอธิบายกันนะครับพอโตๆกันแล้วเนาะแต่ถ้าสิ่งที่ผมถูก และพี่มองผิดแล้วพี่ถ้าเราคุยกันแล้วเข้าใจโอเคแต่ถ้าสิ่งที่ผมกำลังทำให้พี่ๆเนี่ยชม นะครับชมรับฟังแล้วเกิดเหตุการณ์ คนไม่เข้าใจก็เนี่ยแล้วก็มาบอกว่ารู้รู้สึกไม่ดีกับสิ่งที่ผมทำต้องย้อนไปดูแล้วทำไมถึงรู้สึกไม่ดีเพราะพระในมือของพี่ไม่เหมือนที่ผมมี พี่เลยรู้สึกเฮ้ย ทำไมอย่างนั้นอะไรเงี้ยนะครับผมก็ถึงบอกว่า ไม่ขอพูดแล้วกันนะครับเอาตามนี้เนาะนะครับส่วนตัวผมเนี่ย ผมคิดว่าผมผมทำถูกอยู่นะครับแต่ถ้าผมผิดอะไร ลองลองมาคุยกันนะครับเบอร์ผมเบอร์นี้ครับ ศูนย์ หก สาม สี่ เก้า เจ็ด สี่ หก สอง แปดนะครับโทรโทรมาคุยได้เลยนะครับพี่ๆครับวันนี้ก็สวัสดีครับ